ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน กิจกรรม 5 ส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายให้ดำเนินการสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความสุขของคนทำงาน หรือ Healthy Workplace Happy for Life การสร้างสุขในที่ทำงาน เป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารองค์กร เพื่อมุ่งเน้นให้บุคลากรมีความสุขในการทำงาน ลดความเครียดความขัดแย้ง เกิดประสิทธิภาพในการรังสรรค์งานและตอบสนองต่อเป้าหมาย และความสำเร็จของงาน สถานที่ทำงานที่ดีมีความสำคัญต่อผู้ปฏิบัติงาน ดังนั้นสถานที่ทำงานที่มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ การคุ้มครองสุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน ย่อมส่งผลดีมีความสุขมีประสิทธิภาพในการทำงาน และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจความประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ นายแพทย์มานพ ฉลาดธัญกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ได้มีนโยบายกำหนดให้มีการพัฒนาสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน เพื่อจัดสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ให้มีความสะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาพกายใจที่ดี ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี และเจ้าหน้าที่มีความสุขน่าอยู่น่าทำงาน โดยให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำความสะอาดโต๊ะทำงานทุกวัน แล้วร่วมกันทำกิจกรรม 5 ส ภายในหน่วยงานและกลุ่มงานตนเองทุกวันศุกร์ และร่วมกันทำความสะอาด Big Cleaning Day ในพื้นที่รับผิดชอบเดือนละ 1 ครั้ง รวมทั้งให้มีการประกวดผลงานระดับหน่วยงาน กลุ่มงาน และรายบุคคล และมีกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เช่น กีฬาฟุตบอล กีฬามหาสนุก อวยพรวันเกิดแต่ละเดือน กิจกรรมรับซื้อขยะ การจำหน่ายผักปลอดสารพิษ และรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการปรับปรุงสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานด้วยกิจกรรม 5 ส ให้สถานที่ทำงานสะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดีมีชีวิตชีวา เป็นระเบียบเรียบร้อยและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการสร้างสัมพันธภาพและวัฒนธรรมที่ดีในองค์กร พวกเราในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสกลนคร และศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 8.3 สกลนคร ได้นำหลักการ 5 ส มาเป็นพื้นฐานในการดำเนินงานดังนี้ ส1 สะสาง แยกระหว่างสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ กับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ขจัดของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทิ้ง แยกให้ชัดเจน ขจัดให้ออก ส2 สะดุ จัดวางสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้ทันที หยิบง่ายหายก็รู้ดูก็งามตา ส3 สะอาด ปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือ ให้สะอาดอยู่เสมอ เสียเวลาเก็บของเข้าที่ 1 นาที ดีกว่าค้นหา 15 นาทีส4สุขลักษณะ รักษาและปฏิบัติ 3 ส ได้แก่สรรสางสะดุและสะอาด ให้ดีตลอดไป ทำ3สเป็นนิจสุขภาพจิตสดใสส5สร้างนิสัย รักษาและปฏิบัติ4สหรือสิ่งที่กำหนดไว้แล้วอย่างถูกต้องจนติดเป็นนิสัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบ วินัย เป็นนิสัยที่ดี กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสกลนคร และศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 8.3 สกลนครทุกคน กิจกรรมและผลลัพธ์การดำเนินงานมีดังนี้ 1. จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาสถานที่ทำงาน น่าอยู่น่าทำงานกิจกรรม 5 ส 2. ร่วมกำหนดเกณฑ์การประเมินกิจกรรม 5 ส 3. มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่หน่วยงาน กลุ่มงานที่มีพื้นที่กิจกรรม 5 ส ระดับดีเยี่ยม ดีมาก ดี ดังนี้ 3.1 ประเภทหน่วยงานหรือกลุ่มงานประเมินตนเอง ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ผลภาพรวมระดับพอใช้ ประเมินไขว้ครั้งที่ 1 ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ผลภาพรวมระดับดี ประเมินไขว้ครั้งที่ 2 ในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ผลภาพรวมระดับดีมาก และประเมินโดยคณะกรรมการครั้งที่ 3 ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ผลภาพรวมระดับดีมาก โดยสรุปกลุ่มงานที่มีผลงานดีขึ้นจำนวน 12 กลุ่มงาน ร้อยละ 70.59 และกลุ่มงานที่มีผลงานลดลงจำนวน 5 กลุ่มงาน ร้อยละ 29.41 3.2 ประเภทโต๊ะทำงานตัวอย่าง 5 สรายบุคคล โดยเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงาน กลุ่มงาน คัดเลือกกันเอง 4. กิจกรรมอวยพรวันเกิดของบุคลากรทุกเดือน 5. กิจกรรมรับซื้อขยะ 6. กิจกรรมจำหน่ายผักปลอดสารพิษจากเกษตรกร 7. กิจกรรมกีฬาฟุตบอลกีฬามหาสนุก 8. รับประทานอาหารร่วมกัน ด้วยความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมประเมินผลของทุกคน เกิดการสร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าหน้าที่มองเห็นความสำคัญของการทำกิจกรรม 5 สที่ดี โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสกลนคร และศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 8.3 สกลนคร มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานกิจกรรม 5 สทำให้บรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในการทำงานดีขึ้น บุคลากรมีส่วนร่วมในการปรับปรุงสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน สถานที่ทำงานสะอาดปลอดภัย และเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาติดต่อราชการ และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน การบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มาจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร นายแพทย์มานพ ฉลาดธัญกิจ ที่ให้ความสำคัญอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานตลอดไป และขยายไปยังเครือข่ายหน่วยบริการสาธารณสุขอื่น ๆ ต่อไป องค์กรเข้มแข็ง ทุกคนร่วมใจ สร้างนิสัยด้วย 5 ส.